ปลาไหลก็พอปลาไหลจ้ะ ปลาไหลเป็น 10 เลยมื้อนี้ค่ะ อุ้ย พุ้นน่ะ
มีปลาช่อนใหญ่ด้วยจ้ะ
ระวัง ปลาดุก ปลาช่อน ปลาไหลนี่อยู่ข้างล่างพู้น เอ้ย แบบเนาะ บ่าวเคนเนาะ มันยังอยู่ข้างล่าง โอ้ ระวังบ่าวเคน ระวังมันโดด
อ้าว ต้องตักทีเดียวเลย
เอ้ย เป็นโลอยู่บ่บุ
สวัสดีครับ กับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้าวันเสาร์
เช้าวันเสาร์ที่เท่าใดมื้อนี่ เฮ้ย บ่แม่นเลขออกบ่มื้อนี่ วันหวยออกบ่ แม่นบ่ บ่าวเคน 16 บ่มื้อนี่
16
ผู้ใดเสี่ยงโชคก็ขอให้มันหมานเด้อจ้า แต่ว่าบ่าวเคนสาวติ๊กมื้อนี่พามายามโต่ง ฝนตกเบิดคืนเมื่อคืนนี่ หลังจากที่เฮาบ่ได้พาพี่น้องยามโต่งมื้อหนึ่งบ่หรือสองมื้อนี่แหละเนาะ เมื่อคืนนี่ฝนบักแฮงเลย เมื่อวานมันก็ตกเบิดมื้อจ้ะ แต่มันเป็นรินๆ มันบ่แฮง แต่เมื่อคืนนี่โอ้ย มันแบบเอาแบบฟ้ารั่วเลย ดิ น้ำมาเต็มอีกแล้ว มาตอนกลางคืนอีก มีลุ้น มีลุ้นมาตอนกลางคืนค่ะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันจ้ะ ว่าอีหยังลงโต่งเฮาแน่ มานาโคกก่อนแล้วค่อยไปนาบ้านจ้ะ อุ้ย น้ำ น้ำ เสียงน้ำโตนบึ้มๆ เลยพุ้น โอ้ น้ำพุ้น น้ำแดงใจวายอีกแล้ว ไป เป็นยังไง ปลาอะไรลงบ้าง ตอนกลางคืนส่วนมากมันชอบเป็นพวกปลาไหล ปลาดุกว่าซั่น ฮะ
ปลาดุกน้อยดำ
โอ้ พี่น้อง จนดำพุ้นนะ ป๊าด ไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ก่อน อึ๊บ อึ๊บ อู้ น้ำหลาย ท่วมเกือบบึด ท่วมเกือบบึดบ่ ท่วม ท่วมเลยเสียวพี่น้อง เสียวปออิงปิ้ง อ่ะ เออ สิล่ม สิล่ม เปียกจนได้ สาวติ๊กสิพาพี่น้องอ้อมไปฝั่งพุ้น ไข่โต่งของเฮา ฝนตกแฮง ปูปลานาเหนียวก็ลงโต่ง เอ้ย เปียกมา สาวสิบ่จะเปียก เปียกคือเก่า พี่น้องเบิ่งนี่ นี่ปลาเด้อนี่ ดำๆ นี่ จ้ะ เห็นปะ สู่น้ำอยู่นี่ ขุดขึ้นขุดลงอยู่นี่ อ้าย ขี้เหงื่อ อ่ะ เดี๋ยวซอยบ่าวเคนเคลียร์ขี้เหงื่อหรือว่าเศษกิ่งมงกิ่งไม้ก็จะพุ้นนะ หลายบักคัก โอ้ย อ่อนซอน อ่อนซอน พุ้นนะ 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 ดำ ดำ พุ้นนะ พุ้นนะ พุ้นนะ
หลาย หลาย หลายคัก หลายคัก
มาเบิ่งกันพี่น้องจ้า บัดนี้ เลือกเศษใบไม้ออกได้สัก 80% จ้ะ เลือกออกบ่ได้เบิด 100% หลายอีหลี ไปเลือกต่ออยู่บ้านจ้ะ เพราะว่าเฮายิ่งเลือกชุดใหม่ก็มาเรื่อยๆ จ้ะ เฮาต้องฟ้าวตักออกก่อน ป๊าด บ่าวเคนไปไล่มาแต่เทิงพู้น สาวติ๊กเห็นปลาโดดอยู่เทิงบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลย จ้า พู้น มันโดดโต้น้ำอยู่พู้น
โอ้ ปลาใหญ่นะ ที่น้ำได้
ปลาลงขนาดละมื้อนี้เบิ่งแล้ว ติ๊กว่านะ โอ้ โอ้ บ่าวเคน พี่น้อง คุไป คุไป ลายหูลายตาขออภัยเด้อพี่น้อง ขันมา นะ หลายคักจากมื้อนี้ค่ะ เห็นแล้ว เห็นไหม น่ะ ปลาไหลก็พอปลาไหลจ้ะ ปลาไหลเป็นสิบเลยมื้อนี้ค่ะ โอ้ย คุณน่ะ
มีปลาช่อนใหญ่ด้วยจ้ะ
ระวัง ปลาดุก ปลาช่อน ปลาไหลนี่อยู่ข้างล่างพู้น เอ้ย แบบเนาะ บ่าวเคนเนาะ มันยังอยู่ข้างล่าง โอ้ ระวังบ่าวเคน มันโดด
อ้าว ต้องตักทีเดียวเลย
เอ้ย เอาตักแบบนี้ ระวังปลา
เอา
พี่ช่วยถือว่ามันโดดออก โดดมันอยู่ในถังนี่
โอ้ย ปลาขาว
นี่เด็ก
โอ้ย ปลาช่อน
ต้องถุงมันไว้ข้างล่าง
โอ้ย
ปลาไหล สอง โอ้ ตกลงไปแล้ว ไปอีก โอ้ มื้อนี้ยังเต็มถังอยู่ ก็ไปนับอยู่บ้านเนาะ ว่าได้จักโตปลาไหลนี่ฮะ หลายอีหลีจ้ะพู้น จะปลาไหล ตัวใหญ่พร้อม เต็มถังเลย เอาตักตัวเดียวเลย มันบ่เบิดปลาไหลนี่ พอแล้วบ่ เออ นะ เต็มถัง
เอา เดี๋ยว มืดเลย
ปิด เอาอย่างปิดไว้ ใส่รถ นี่จ้ะ มาใหม่อยู่บ่ ปิดไว้ ปิดไว้ หางปลาไหลออกแล้วบ่เคน โอ้ย ดันออกเด้ เออ เต็มบ่ ยัดลงแน่
เต็ม
กดไว้เด้อ ยันปลาไหลมันออก
เต็ม เต็ม
ไป เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่บ้านจ้ะ บัดนี้ว่าได้หน่อยได้หลายส่ำใด เดี๋ยวจักหน่อยค่อยมาใหม่เนาะ เพราะว่าปลาสิลงเรื่อยๆ จะน้ำยังแห้งอยู่เลย เคนเบิ่งนำได้ เบิ่งปลาไหลนำได้ โอ้ย ตกใจปลาโดดใส่ โอ้ ลม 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 จ้ะ ปลาไหลหรือเอี่ยนเต็มเลย บ่เคนเอาให้เบิดในถัง ได้ไอช่อนใหญ่หนึ่งตัว มื้อนี้บ่ได้เนาะ ปลากดเนาะ ปลากดใหญ่แต่ได้กดน้อยอีกจ้ะ ปลาดุก โอ้ ไซส์ใหญ่ขึ้นเด้อ มื้อนี้ปลาดุกเด้อ ปลารดลงทุกปลาเลยมื้อนี้ บ่เคนเลย แกะปลาไหลด้วยนี่ มานับดูได้จักโต ตัวเล็ก ตัวเล็ก
เลี้ยงปลา โดด เอาที่นี่ก่อน ที่เล็ก ปลาดุก
เดี๋ยวละ ปลาไหล ต้องใส่กะละมัง หรือว่า โอ้ มันสีนั่นเนาะ
มันปีนออกด้วย
หนึ่งตัวแล้ว มาลุ้นกันปลาไหลได้จักตัว
right
แต่สิจับยาก เอาตะกร้าบ่ สอง ปูหนีบ
ปูหนีบ ลุกเลย
ช่อน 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 เอ้ย
ปลาดุก ปลาช่อน
กินปลารัวๆ จ้ะช่วงนี้ เมื่อวานนี้กินเนื้อละ มันแล่นหนีไปเลย ไปทางไหนไปเลย นั่นนั่นนั่น สาม ของเก่ากินบ่ทัน แช่ฟรีซไว้อยู่จ้ะ ทำแช่ฟรีซไว้
โอ้โห ปูนี่ก็ได้ โอ้โหดอก
ที่ปลาไหลนา
ปลาไหลนา
แซ่บ แซ่บอีหลีจ้ะ ห้าแม่นบ่พี่น้อง ห้าหรือหก ยังตัวหนึ่งบ่ ยังสอง เห็นบ่ เห็นหัวมันบ่ โอเค นั่นล่ะ
โอ้
นั่นแหละ นั่นแหละ บ่จื่อแล้วบัดนี้ เจ้าของนับห้าหรือหกละ อะไรก็ช่างนี่แหละ นี่
โอ้
เบิดยังบัดนี้
โอเค เห็น
คนอีกรอบดิ ปลาไหล
เดี๋ยวปู หลาบ หลาบปูละ
ลองปลาดุก เบิดปลาไหล นี่จ้ะ โอ้ย เป็นโลอยู่บ่บุ
ช่อน
แยกปลาช่อน ตัวใหญ่เฮาก็กิน โอ้ รุ่นนี้รุ่นแผ่ไว้ตากแดดละ ปลาดุกอันนี้ แล้วก็แยกปลาดุก แยกพวกปลาขาว ปลากระสูบ อันนี้ก็เอาไว้แผ่ตากแดด เอาไปแช่ฟรีซไว้ รอแดด จักยามใดแดดนี่ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ ได้หลายอยู่เด้อนี่เด้อ จักหน่อยค่อยไปใหม่อีกเนาะ
แม่น
ฝนมาปลาก็ลงจ้ะ เดือน 9 เดือน 10 เลยเด้ อ่ะ บ่าวเคนลาพี่น้องก่อนจ้ะ เดี๋ยวพาพี่น้องไปยามนาโคกในคลิปต่อไป โอ้ นาบ้าน เว้าผิด ในคลิปต่อไปเนาะ
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า